ສະບາຍດີຫຼານນ້ອຍນັກຮຽນທີ່ຢູ່ທາງບ້ານເນາະ ພົບກັນໃນຄູກອນ ມື້ນີ້ນີ້ຄູກອນຈະພາພວກຫຼານມາຮຽນວິຊາສິລະປະດົນຕີເນາະ ເຮົາຮຽນຊົ່ວໂມງແລ້ວນີ້ຮອດບົດທີ່ໃດແລ້ວພວກຫຼານ ອ່າ ບົດທີ່ໜຶ່ງແມ່ນບໍ່ ວັນນີ້ເຮົາມາຕໍ່ບົດທີ່ສອງພວກຫຼານ ບົດທີ່ສອງຮຽນກ່ຽວກັບເນາະ ເພງອວຍພອນຄູເນາະພວກຫຼານ ມາເບິ່ງເນາະ ພວກຫຼານຮູ້ບໍ່ວ່າເນາະ ເພງອວຍພອນຄູເຮົາເນາະ ມາເບິ່ງເບິ່ງສັງເກດຢູ່ໃນຮູບພາບນີ້ເນາະພວກຫຼານສັງເກດເຫັນຫຍັງຢູ່ໃນຮູບພາບ ອ່າ ແມ່ນລະເນາະພວກຫຼານສັງເກດເຫັນນາຍຄູແລະນັກຮຽນ ອ່າ ເພິ່ນກຳລັງເຮັດຫຍັງພວກຫຼານ ອ່າ ເພິ່ນກຳລັງຈັດວັນຄູແມ່ນບໍ່ພວກຫຼານເນາະ ມີນາຍຄູແລະນັກຮຽນແມ່ນບໍ່ ອ່າ ເພິ່ນຊິຈັດວັນຄູຊົມເຊີຍວັນຄູເນາະ ມີນັກຮຽນໄດ້ມອບຫຍັງພວກຫຼານ ອ່າ ຊ່อดອກໄມ້เนาะพวกหลานแม่นบ่ ให้ຄູເນາະ ພວກຫຼານສັງເກດເບິ່ງດູວ່າໃບໜ້າຂອງເຂົາເຈົ້າເປັນແນວໃດ ໃບໜ້າຂອງນາຍຄູແລະນັກຮຽນ ອ່າ ຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສແມ່ນບໍ່ພວກຫຼານ ອ່າ ເນາະ ພວກຫຼານ ນາຍຄູຢາກຖາມວ່າ ວັນຄູແຫ່ງຊາດເນາະແມ່ນວັນທີໃດພວກຫຼານຈື່ບໍ່ວ່າແມ່ນວັนที่ใดพวกหลาน อ่า แม่นวันที่เจ็ดแม่นบ่ อ่า วันที่เจ็ดเดือนตุลาทุกๆปีจะแม่นวันครูแห่งชาติเนาะ เพิ่นได้จัดงานเฉลิมฉลองเนาะของวันครูของทุกๆปีเนาะ นักเรียนและนายครูมีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเนาะพวกหลาน อ่า วันนี้เฮามาเบิ่งเลยเนาะ เพลงอวยพรครูจะเป็นแนวใดพวกหลาน เฮามาเบิ่งเนื้อในนำกันเนาะพวกหลาน นี่นายครูจะฮ้องให้พวกหลานฟังก่อนเทื่อนึงเนาะ แล้วพวกหลานจึงมาฮ้องตามนายครูเด้อ อ่า ฟังเด้อ บทเพลงอวยพรครู อ่า ฟังเนาะพวกหลาน มื้อนี้หลานแสนดีใจ เอาดอกไม้ไปมอบให้ครู หลานจะเป็นคนฮู้ ฟังคำสอนครูและฟังคำสอนพ่อแม่ ที่เจ็ดเดือนตุลา เป็นวันครูที่หลานฮักแพง ครูพาเฮียนทุกเช้าทุกแลง พวกหลานฮักแพงเอ่ยครูแท้เอ่ย อ่า ฟังอีกเทื่อหนึ่งพวกหลาน บทเพลงอวยพรครู มื้อนี้หลานแสนดีใจ เอาดอกไม้ไปมอบให้ครู ຫຼານຈະເປັນຄົນຮູ້ ຟັງຄຳສອນຄູ ແລະຟັງຄຳສອນພໍ່ແມ່ ที่เจ็ดเดือนตุลา เป็นวันครูที่หลานฮักแพง ครูพาเฮียนทุกเช้าทุกแลง พวกหลานฮักแพงเอ่ยครูแท้เอ่ยอ่าพวกหลานทันบ่อ่าถ้าพวกหลานทันเนาะมานี่มาฮ้องพร้อมนายครูเนาะอ่า มื้อนี้หลานแสนดีใจ มื้อนี้หลานแสนดีใจอ่ะพร้อมนายครูเนาะ เอาดอกไม้ไปมอบให้ครู เอาดอกไม้ไปมอบให้ครูอ่ะพร้อมกันพวกหลาน หลานจะเป็นคนฮู้ หลานจะเป็นคนฮู้อ่าพร้อมกัน ฟังคำสอนครู ฟังคำสอนครู และคำสอนพ่อแม่อ่าพร้อมกันเด้อพวกหลาน ที่เจ็ดเดือนตุลา ที่เจ็ดเดือนตุลา เป็นวันครูที่หลานฮักแพงอ่าเป็นวันครูที่หลานฮักแพง ครูพาเฮียนทุกเช้าทุกแลงอ่าพร้อมกันพวกหลาน ครูพาเฮียนทุกเช้าทุกแลง พวกหลานฮักแพง พวกหลานฮักแพง เอ่ยครูแท้เอ่ย เอ่ยครูแท้เอ่ยอ่าเก่งหลาย มานี่ให้พวกหลานฮ้องพร้อมกับนายครูเลยว่าให้ฮ้องตามเนาะ ให้ฮ้องพร้อมกับนายครูเลยอ่าพร้อมกันพวกหลาน พร้อมกับนายครูเลย มื้อนี้หลานแสนดีใจ เอาดอกไม้ไปมอบให้ครู หลานจะเป็นคนฮู้ ฟังคำสอนครูและฟังและคำสอนพ่อแม่ ที่เจ็ดเดือนตุลา เป็นวันครูที่หลานฮักแพง ครูพาเฮียนทุกเช้าทุกแลง พวกหลานฮักแพง เอ่ยครูแท้เอ่ยอ่าฮ้องอีกเทื่อนึงเนาะพวกหลาน มื้อนี้หลานแสนดีใจ เอาดอกไม้ไปมอบให้ครู หลานจะเป็นคนฮู้ ฟังคำสอนครูและคำสอนพ่อแม่ ที่เจ็ดเดือนตุลา เป็นวันครูที่หลานฮักแพง ครูพาเฮียนทุกเช้าทุกแลง พวกหลานฮักแพง เอ่ยครูแท้เอ่ยอ่าเก่งหลายเนาะ ฉะนั้นบทเพลงนี้เนาะนายครูจะให้พวกหลานเนาะเฮียนฮ้องอยู่บ้านเนาะแล้วอัดคลิปมาส่งให้นายครูเด้อ เพราะว่านายครูจะเอาคะแนนให้พวกหลานเนาะสำหรับเนาะ ບົດຮຽນເນາະ ແມ່ນໃຫ້ນາຍຄູຊິໃຫ້ພວກຫຼານຈົດບົດເພງນີ້ເນາະ ນາຍຄູຈະຖ່າຍສົ່ງໃຫ້ພວກຫຼານເນາະ ພວກຫຼານເນາະ. ອ່າ ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຂອບໃຈທີ່ພວກຫຼານທີ່ເຂົ້າຕິດຕາມການສອນຂອງຄູ. ຂໍຂອບໃຈ ສະບາຍດີ.